ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้เนาะลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยเนาะงวดประจำวันที่31สิงหาคม68เนาะ งวด ที่ผ่านมาเนาะ30สิงหาคมนะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็มา1คู่เนาะ มา1คู่แล้วก็ ตำแหน่ง เหมือนกับงวดก่อนหน้านู้นเนาะถือว่า มาตำแหน่งนี้3งวดแล้วเนาะ3งวดติดแล้วเนาะก็คือ ล่าง VIP ขออภัยล่างพิเศษนะครับ ก็คือ59เนาะ งวด วันที่29ก็95เนาะ ก็เป็นตัวเดิมที่มานะครับ ส่วนตัวเลขที่มีในตารางที่ลุงตั่นไม่ดึงมาวางก็1คู่เหมือนกันเนาะก็มาล่างปกติ49เนาะ ท่านที่จับชุดเพิ่มเติมก็อาจจะได้คู่นี้ไปด้วยเนาะยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวัน ที่31สิงหาคมเนาะงวดสิ้นเดือนนะครับลักษณะของสูตรหรือว่า ตัวเลขที่ลุงตั่นวิเคราะห์ได้จะเป็นตัวไหนก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับงวดประจำวันที่31สิงหาคม68เนาะ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับแถวที่1นะครับได้ 0เนาะ แถวที่2ก็ได้0เช่นกันนะครับ แถวที่3ได้9แถวที่4ได้1เนาะ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ0 0แล้วก็1นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น9
แถวที่2ก็เหมือนกันนะครับได้1ได้9เนาะ แล้วก็แถวที่3 9 9แล้วก็0นะครับตัวนี้ก็จะเป็น8เนาะ มาแถวที่4เนาะ1 1แล้วก็2นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น0เนาะ ก็ได้มาครบเนาะทั้ง12ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรอง ลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับงวดประจำวันที่31สิงหาคม68เนาะลุงตั่นให้เด่น0เด่น0รอง1นะครับ พี่น้อง FC ชอบ 0เนาะ ชอบ0รูด0ชอบ1รูด1นะครับ ทีนี้ก็มาดูชุด2ตัว ชุด2ตัวนะครับลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์เนาะจับคู่วางเป็น ชุด2ตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ0 0 0 1 1 1 1 9แล้วก็28นะครับ ต่อมาก็เป็น80เนาะ80 81นะครับ90 98แล้วก็99นะครับได้มา10ชุด10คู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลข ที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุด เมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะเน้นให้หรือว่า วงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกเนาะลุงตั่นมองไปที่แถวที่ แถวที่1ที่2นะครับเป็นคู่ ตรงกลางเนาะเยื้องไป ขวาลักษณะนี้ก็คือ0 1นะครับ ต่อมา เป็นแถวที่1ที่2เหมือนกันเนาะเป็นคู่ ขวาเนาะ ลักษณะนี้ก็คือ1 1นะครับ แล้วก็มาแถวที่
3ที่4นะครับ เป็นคู่ ขวามาซ้ายเลยนะครับก็คือ28นะครับ แล้วก็ มาแถวที่1ที่2เนาะ แถวที่1ที่2เนี่ยเป็นคู่ ซ้ายไปตรงกลางนะก็คือ90นะครับแล้วก็อีก1คู่นะครับเป็นแถวที่2ที่3เนาะ ก็คือ ตรงกลางมาซ้ายลักษณะนี้ก็คือ99นะครับ ก็ได้มาครบทั้ง5คู่นะครับจาก10คู่ ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่า วงให้ก็คือตัวที่มามากกว่า1ครั้งเมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาเนาะแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มา1ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้น3ตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบ ชุด2ตัวคู่ไหนก็นำไปวางเป็น หลักร้อยลุ้น3ตัวได้นะครับงวดประจำวันที่31สิงหาคม68เนาะ ลุงตั่นให้8กับ9เนาะเป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง FC ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลักษณะของ ผลลัพธ์ในตารางเนี่ยเนาะก็จะเป็น ตัวเลขที่ มีความสัมพันธ์กันเนาะ ทั้ง4แถวเลยนะครับ ตัวที่เหมือนกันเนี่ยจะเป็นแถวที่1ที่2เนาะก็คือ0เหมือนกันเลยนะ แต่ว่า แถวต่อไปก็เป็นตัวที่ไล่เลี่ยกันเนาะก็คือ9รวมถึงแถวที่4ด้วยเนาะ ก็ถือว่า เวลาวางตัวเลขครบ ทั้ง12ช่องแล้วก็ สัมพันธ์กันหมดเลยเนาะมีหลายคู่ที่จะสามารถจับเป็น คู่เบิ้ลให้กับพี่น้องรับชมกันได้เนาะอันนี้ก็ ต้องเทียบ สถิติเนาะว่าจะเป็นคู่ไหนซึ่ง หลังจากที่มีการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วเนาะลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้ ประมาณ3คู่เนาะถือว่าเยอะนะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ